ใช่มะเขือเทศนะ เมื่อกี้แอบชิมก่อนจะถ่ายคลิปแล้วครับ มันเหมือนองุ่นเลย มันคือองุ่นชัดๆครับ หวานมาก เดี๋ยวกินให้ดูนะ นี่ดู เราจำไม่ได้นะ <laughs> ว่าเราไปเก็บมาจากตรงไหนยังไง
เขาจะชั่งน้ำหนักตัวเรา
เขาจะชั่งน้ำหนักตัว
ว่าเรากินไปเยอะ
<laughs> พอกินเยอะมาก ทุกคนครับแม็กอยู่ที่สวนมะเขือเทศครับ ที่นี่ชื่อว่าตะวันออร์แกนิกฟาร์มทุกคนมันไม่ใช่มะเขือเทศนะ เมื่อกี้แอบชิมก่อนจะถ่ายคลิปแล้วครับ มันเหมือนองุ่นเลย มันคือองุ่นชัดๆครับ หวานมาก ไม่เคยกินมะเขือเทศที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนครับ ไม่ต้องถามราคานะเพราะยังไม่รู้ราคาเลยครับ ตอนนี้กินของเขาจนอิ่มแล้วนะนี่ทุกคนดูน่ากินมากครับ อันนี้คือพันธุ์ญี่ปุ่นนะมะเขือเทศพันธุ์ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นกันไหมมีทั้งสีแดงและสีเหลืองครับ นี่เยอะมากครับทุกคน สวนอยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ search หาได้เลยว่าตะวันออร์แกนิกฟาร์ม มีทั้งสวนองุ่นมะเขือเทศ ผักสลัด เมลอนสตรอเบอรี่ แตงโม ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่มะเขือเทศออกเยอะมากๆครับ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยนะ เอาสีเหลืองหรือสีแดงดี เอาสีเหลือง
เอาสีเหลืองก่อน
สีเหลืองก่อนได้เลยครับ สีเหลืองนะนี่เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งกิโลนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอันนี้จะแอบกินจะได้ไม่ต้องไปชั่งกิโลไง <laughs> จะได้ไม่เสียตังค์นะ นี่มาดูนะครับ แบบนี้คืออร่อยมากครับ มันจะมีแบบว่าทั้งใหญ่และเล็กเนาะ แต่สิ่งที่เราชอบก็คือแบบนี้ครับ มันหวานมากนะทุกคนนะ ขออนุญาตตัดให้ดูนะครับ นี่มาดูใกล้ๆเลย ตัดเราตัดไปทั้งแบบนี้เลยเนาะ ฮึบ โอ้โห ทุกคนดูดินะครับ มันเหมือนเบอร์รี่นะ มันไม่เหมือนมะเขือเทศนะครับ มันเหมือนลูกเบอร์รี่เลย จะหวานหวานเปรี้ยวๆ อร่อยมากครับ เดี๋ยวกินให้ดูนะ นี่ดู ฉ่ำมากครับ น้ำกระเด็นเลยทุกคน เม็ดแทบไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผ่าให้ดูดีกว่านะ ขอกินอีกลูกหนึ่งแล้วกัน นี่ดูเนื้อเขาครับ ไม่มีเม็ดเลยนะ เหมือนองุ่นเลย ดูดิ อร่อย เราอาจจะเหมือนแบบว่าพูดเวอร์มากเลยนะ แต่อยากให้ลองกินกันจริงๆครับ อร่อยมากๆ ออร์แกนิกจริงหรือเปล่า พามาดูตรงนี้เลย เขาใช้แบบว่าโดมในการป้องกันแสงนะครับ แล้วก็แมลงจากภายนอก นี่เลย เจอแล้วครับ เจอน้องออร์แกนิกนะครับ ยืนยันว่าเขาไม่ได้ใส่สารเคมี นี่น้องแอบนอนอยู่นี่เลยเห็นปะ <laughs> น้องแอบนอนอยู่นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีโอ้อันนี้มันจะร่วงนะ อิ่มแล้วล่ะ เข้ามายิ่งเข้ามาลึกๆยิ่งหวานนะ เดี๋ยวเราไปดูโซนสีแดงบ้างดีกว่าไปนะครับมานี่โซนสีแดงนะทุกคนนะจริงๆมันก็มีตั้งแต่ทางนู้นแล้วแหละเราชอบทางฝั่งนี้เพราะว่าแดงจัดเลยแล้วก็ลูกเล็กๆน่ากินมากครับนี่ดูนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยคืออร่อยมากนะครับนี่มะเขือเทศกันนะนี่แต่กล้องซูมดูครับซูมดูนี่อย่างนี้อร่อยมากครับแต่มีคนมาแย่งเราตัดแล้วนะฝั่งนู้นนะ <laughs> เก็บมะเขือเทศแล้วมาเร็วนี่นะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะหมดเงินไปเท่าไหร่นะนี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนดีกว่านะนี่ เห็นไหมครับมันเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะ ฉ่ำมากครับมาเดี๋ยวจะผ่าเนื้อให้ดูนะครับด้านในนะว่าเป็นยังไงนะครับเราพยายามชืบดูนะครับเห็นไหม เนี่ยมันไม่แทบจะไม่มีเม็ด ความอร่อยครับหวานฉ่ำมากทุกคนรู้จักไหมสำหรับมะเขือเทศพันธุ์นี้ครับนี่อันนี้คนละพันธุ์นะนี่จะเป็นลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่ก็อร่อยมากเลยครับเรายังไม่ได้กินลูกใหญ่ให้ดูเลยนี่เดี๋ยวพาไปดูต้นลูกใหญ่ๆก่อนลูกกลมๆใหญ่ๆอยู่ทางไหนเอ่ย เราจำไม่ได้นะ <laughs> ว่าเราไปเก็บมาจากตรงไหนแต่ตอนนี้หาอยู่นะครับอ๋อนู่นไงนู่นไงนู่นไงทางนู้นนะครับทางนู้นทางนู้นทางนู้นลูกแบบนี้เราจะเห็นทางที่ขายอยู่ในห้างใช่ไหม
ส่วนมากที่เราเห็นก็คือเขาจะเอาแบบนี้ไปผ่าครึ่งแล้วก็ไป
ครับ
sear ไว้กับสเต็ก
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาจะขายเป็นพวงๆนะเขาจะตัดแบบว่าเป็นพวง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 นี่เลยนี่เลยแต่มีน้อยมากนะครับมีไม่เยอะเลยนะครับนี่เลยเห็นปะนี่จะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆครับทำไมมันเพลินจังเลยอ่ะทุกคนนี่เราอยู่ที่นี่มาประมาณจะ2 ชั่วโมงได้แล้วนะทั้งไลฟ์สดนะครับแล้วก็มาถ่ายคลิปด้วยนะยังไม่ยอมออกไปไหนเลยนะครับนี่ดูดินะครับโอ้สุดยอดครับเอามาเดี๋ยวจะกินลูกนี้ให้ดูนะครับลูกสุดท้ายแล้วกันเนาะ ฉ่ำมากฉ่ำมากสุดยอดมากครับ เอาเป็นว่าอิ่ม <laughs> ยังไงฝากฟาร์มของพี่เขาด้วยนะครับตะวันออร์แกนิกฟาร์มอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน search มาได้เลยครับแล้วก็มาลองชิมผลไม้สดๆแบบออร์แกนิกครับเดินกินจากต้นได้เลยเขาไม่หวงเลยนะเขาไม่หวงเลยนะครับสามารถเดินมากินเดินมาเที่ยวได้เลยครับเวลาคุณอยากจะซื้ออะไรคุณก็ซื้อติดไม้ติดมือไปแถมยังมีอาหารด้านในด้วย ไอติมอันนี้ homemade เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตะวันออร์แกนิกฟาร์มอันนี้รสชาติอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เมลอน
อร่อยมากเลยเป็นเมลอนที่ปลูกเองใช่ไหมครับโอ้เนี่ยอันนี้เจ้าของพี่เขาเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับพี่เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึง
ใช่ครับ
<laughs> พี่เขาเป็นเจ้าของฟาร์ม
อย่าที่ก่อนมั้งครับ
บอกโกดัง <laughs> นี่พี่เขาเป็นเจ้าของฟาร์มนะมาดูแลเราดีมากครับจริงๆอ่ะจะบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยตอนถ่ายแล้วก็ตอนไลฟ์สดนะครับแต่เขาเห็นแล้วล่ะนะครับก็เลยแบบว่าให้มันเป็นทางการนิดนึง <laughs> เราอยากรีวิวแบบสดๆไงเพราะว่าหลายๆคนจะได้เห็นว่าพี่เขาบริการดีจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติอย่างเราอะไรเงี้ยนะครับคือลูกค้าคนไหนมาเขาก็ดูแลดีมากๆดูดิขนาดเนี่ยเขาให้เรากินได้โดยที่แบบว่าเขาจะชั่งราคาแค่เฉพาะที่เราเก็บมานะ
ไม่พี่เขาบอกว่าเขาไม่ชั่งอันนี้แล้ว
ว่า
เขาจะชั่งน้ำหนัก
ยังไง
เขาจะชั่งน้ำหนักตัว
ตัวเรา ว่าเรากินไปเยอะ
<laughs> พอกินเยอะมาก <laughs> เฮ้ยอันนี้เขาทำแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ห่วงเลยนะครับพอเราพูดแบบนี้ทุกคนก็แบบว่ามากินกันจนอิ่มแล้วก็เก็บไปนิดเดียวก็ไม่ได้นะ <laughs> นี่เลยนะครับแล้วก็เขาจะมีอาหารเยอะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูเพจพี่เขาเลยดีกว่าแล้วกันเนาะเพจเขานะครับนี่อันนี้เพจเขาครับตะวันออร์แกนิกฟาร์มนะครับทุกคนก็ไปกดติดตามพี่เขากันได้นะครับแล้วก็ใครอยากเมลอนเพิ่งเห็นเมลอนเขาน่ากินมากเลยอ่ะเมลอนเดี๋ยวออกมีนาเมษาเดี๋ยวเรามาถ่ายกันทีนะแล้วก็จะมีแตงโมไร้เมล็ดด้วยนะเดี๋ยวรอพี่เขาจะเอามะเขือเทศเชื่อมมาให้นี่ก็อร่อยอยู่แล้วนะเดี๋ยวมีมะเขือเทศเชื่อมอีกเดี๋ยวลองกินดูนะครับ นี่ทุกคนพี่เขาน่ารักมากเลยเขาไม่ได้ขายนะนี่เขามาให้กินฟรีเขาไม่ได้บอกเราแต่เราบอกก่อน
นี่ อืม อุ๊ยเหมือน feel เหมือนขนมเลยอ่ะ
โอ้น่ากินมากครับมันคือมะเขือเทศพี่มะเขือเทศปกติมันก็อร่อยอยู่แล้วนะแล้วอันนี้เอามาเชื่อมอีกใช่ไหม กินแบบอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับหรือจะเอาไปแบบแต่งขนมอะไรก็ได้เนาะใส่ไอติมอย่างนี้ไงนี่เดี๋ยวเราลองดูดิเห็นไหมมาใส่ไอติมอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่พี่เขาไม่อยู่ให้เราถามเลย <laughs> เราจะถามสักหน่อยว่าแบบว่าเชื่อมยังไงอะไรยังไงนี่ ว่าขอชิมสดๆก่อนแล้วกันนะ เหมือนกินอะไรนะเหมือนกินที่แบบว่าที่เขาขายกันอยู่ทั่วไปอ่ะ
กินได้ไหม
ลองกินกับไอติมครับ
ล้ำ
อร่อยมาก <laughs> ผมอยากได้ <laughs> ใครอยากกินผลไม้ผักสดๆมาที่ฟาร์มเองเลยดีกว่าเนาะมันฟินมากเลยว่าแบบการได้เดินเดินหยิบกินหยิบกินอร่อยครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราเชียร์ให้มาที่นี่เลยทางเข้ามันอาจจะดูแบบว่าลึกลับนิดนึงนะครับแต่เข้ามารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนทักมาถามทางเพจเขาก่อนก็ได้นะว่ามาตอนช่วงเวลาไหนจะเจอผลไม้อะไรใช่แต่ส่วนใหญ่เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะโอเคมาให้ถูกเวลานะครับอ่ะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์มานะเอางี้แจก
อืม
FC ดีกว่าแจก FC ดีกว่ามะเขือเทศกับมะเขือเทศเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปแจก FC เลยโอเคใครอยากกินคอมเมนต์มาเลยกันนะครับอร่อยมาก